เจตู
จ้า
เจตูเจตูมาแล้วมาแล้ว
หวัดดีค่ะพี่น้องหวัดดีเด้อค่ะเด้อพี่น้องผู้ใดที่ตามอาจารย์ไร้นามเนาะค่ะเนาะสำหรับอาจารย์ไร้นามมาแล้ว อาจารย์ไร้นามมาหลายแล้วเด้มาแล้วเด้พี่น้อง อาจารย์ไร้นามมาแล้ว
งวดที่แล้วเพิ่นเข้าตัวใดไรน้
งวดที่แล้วเพิ่นเขา757เต็มเต็มๆที่แม่รัด
ำจ้า
อันนี้เพิ่นหงก็โทรมาวาง10กว่านาทีนี่เด้
อืม
พอดีหมู่เจ้าก็มาพอดี
ค่ะ
ข้อยก็เพิ่งจะลงแล้วพอดี เพิ่นให้ถือกมาหลายงวดแล้วให้ถือกสามตัวสองตัว เอาง่ายๆคือถือกจนได้ย้ายวัด
อืม
ย้ายวัดไปเรื่อยๆเพราะว่าย้อนหยังย้อนว่าถือกเลขเราไปวัดใดเราก็สร้างวัดนั่นสร้างแล้วสร้างบ่แล้วเราก็ได้ย้ายเพราะว่าเลขมันเข้า
จ้า
บัดนี้พอดีก็เพิ่นโทรมาเพิ่นมาให้งวดวังหันนี่เพิ่นให้757แต่ว่างวดนี้เพิ่นก็ให้มาคือเก่าล่ะก็เม็ดเดียวคือเก่าแต่ว่าพี่น้อง FC สิตามบ่บ่ตามก็แล้วแต่พี่แต่น้องเด้ออันนี้ มันเป็นเพียงแนวทางแค่นั้น เป็นแค่แนวทางบ่แม่นว่าถือบ่ถือสิว่าสิด่ากันบ่แม่นที่พี่น้องเกตูก็เอาของอาจารย์ดัง ๆ มาให้เนาะเอามาให้พี่ให้น้องสุขสุขคนพอได้เป็นแนวทางซื่อๆแม่นหม่องใดเพิ่นแม่นๆแล้วเพิ่นบ่อยากออกกล้องบ่อยากออกคลิป
ของเพิ่นแม่นๆนี่
แต่ว่าข่อยนี่อยากออกข่อยอยากดัง
เพิ่นให้แต่ตัวเลขมา
เพิ่นให้แต่ตัวเลขมาแม่รัด
เจตูนี่ก็เลยเอามา
เอามาให้พี่ให้น้อง ทางอุดร เพราะว่าเจตู้ก็ไปทายเพิ่นดูอยู่บัดนี้เพิ่นย้ายไปทางไกลก็เลยได้ขอตั้งแต่ตัวเลขเพิ่นมาเว้าให้พี่น้อง FC ฟังเขาเจ้าเดี๋ยวนี้จักพี่น้องสิซื้อทันบ่ทันดอกเพราะว่าซุ่มหมู่ซุ่มที่เขาเจ้าไปกราบไปไหว้นี่เขาเจ้าเอาไปกันหมดแล้ว
จ้า
ที่เฮาออกคลิปไปนี่ก็บ่รู้ว่าเขาเจ้าสิหาซื้อได้บ่ลอตเตอรี่ หรือว่ามันอาจสิหมดแล้วก็ลองๆเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะหาเทียซื้อท่าน อาจารย์ไร้นามเข้ามาหลายงวดแล้วสำหรับสามตัวนี่ของเพิ่นจะแตกอยู่ช่วงที่เจตู่ไปตามที่แรกคือ342แตกสามตัว แล้วก็ต่อมาก็แตกสองตัวบนสองตัวล่าง แล้วก็แตกสามตัวแล้วก็มาพักงวดหนึ่งที่บ่ได้ไปตามบัดนี้งวดวังหันเพิ่นเลยโทรมาโยมตู่ว่าซั่นว่า เลขมันบ่งามเด้ แต่ว่าอาจารย์ว่ามันสิมาว่าซั่น757เม็ดเดียว
จ้า
พี่น้องอาจสิบ่ได้เห็นเพราะว่าบ่ทันได้ออกคลิปเนาะแต่ว่าเจตู่ก็ได้ออกของเจ้าของไปอยู่แต่ว่าก็เพราะว่ามันบ่งามแหมแม่รัด
757น่ะ
แม่น57นี่ข่อยมักอยู่แต่ว่าข่อยบ่มัก77
จ้า
แต่ข่อยก็ได้เขียนออกให้เพิ่นพุ่นละเพราะว่าเคยถือนำเพิ่นเนาะ
อืม
ก็ได้77 แต่บัดที่นี่งวดนี้นี่เพิ่นให้มานี่ เพิ่นก็ให้มาเม็ดเดียวคือเก่าเพิ่นว่าบ่ต้องเอาไปหลายโตดอกเอาไปหางเดียวเม็ดเดียวซ้ำนี่ถ้าเกิดสิถืกก็คือถืกถ้าเกิดนั่นยังได้กับเขาคือเก่าล่ะ มันเคยเข้าเพิ่นว่าจั่งซี้แหม
จ้ะ
ยังได้พร้อมที่สิเบิ่งไป
เอามันมีตัวใดแน่
มันมี
อ่านให้ FC ฟังซะก่อน
เอาฟังบ่
จ้า
มันมีอยู่381พี่น้อง FC ก็เอาไปคั่วเล่นเอาไปตัดเล่น
เม็ดเดียวบ่
ให้มาเม็ดเดียว
อ๋อให้แบบนี้ทุกงวดเลยแม่นบ่
แม่นจ้ะ
ตัวเดียวนี่
เพิ่นสิให้มาแค่เม็ดเดียวสามตัวแล้วให้เฮาไปตัดเล่นเพิ่นให้381เฮาก็ไปตัดเล่น38 31 81แค่นั้น ก็กลับเอาเองพี่น้อง
จ้ะ
เพิ่นว่าคันบ่กลับเฮาก็ตับแตก ก็ลองกลับเอาเอง
อืม
รอบนี้อาจสิมาทั้งสามตัวเด้อโยมว่าซั่นเพิ่นเว้ามาเนาะ
ค่ะ
ให้ หมุนหกประตูเด้อสำหรับสามตัวเพิ่นว่าจั่งซี้ ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนมันสิหมด
งวดนี้งวดที่ใดก่อน
เพิ่น สำหรับเจ๊ตู่มาตามเพิ่นนี่ตั้งแต่สี่ สี่อัน42น่ะ342มา แล้วก็มาพักงวดหนึ่งคันนั้นก็เป็นว่าประมาณงวดที่ห้า
โอ้
เพราะว่าเฮาพักงวดหนึ่งแม่นบ่ล่ะนั่นล่ะ
จ้ะ
เพิ่นให้มาเพราะว่าเพิ่นย้ายวัดกะทันหันเลยบ่ได้ตามเพิ่น
จ้ะ
แล้วบัดนี้ก็ฮ้องก็ได้มาหาทีมงานเนาะ แล้วก็ฮ้องก็ได้รู้จักให้ไปให้ฟังทางพุ่นเขาเจ้าไปตาม ทีมงานทางพุ่นไปตาม
อ๋อ ทางอีสานใต้
แม่นเพิ่นไปตามแล้วเด้นี่เพิ่นไปตามแล้วเพิ่นก็จัง ไออาจารย์เพิ่นก็ ส่งมาให้เพิ่นส่งมาให้ก็ฟ้าวเอามาลง
อืม
บัดนี้พอดีหมู่แม่รัดมาพอดีก็สิได้
จ้ะ
เพราะว่าเห็นพี่น้องเพิ่นก็พิมพ์ว่ารอรอหลายคนอยู่เพราะว่า เขาไปเบิ่งอยู่ในคลิป แต่ละคน แล้วเจ้าก็ว่ารอค่ะรอค่ะ เม็ดเดียวบ่พลาดพี่น้องแต่เก่านะสำหรับเจ๊ตู่นี่ คือเพิ่นบ่เคยพลาด
จ้ะ
เพิ่นให้เม็ดเดียวเด็ดเด็ดๆแล้วก็เค็งเค็งๆพร้อม ก็อย่าไปหวังสามตัวหลายเด้อพี่น้องเด้อเล่นสองตัวเฮานำแน่หาเทียมมาเลขท้ายลอตเตอรี่สองตัว สองตัวล่างเพิ่นสิบ่ได้นำเพิ่นเด้เพิ่นสิว่าบ่บอกเพิ่นสิว่าเจ้าคือบอกข่อยเด่นสามตัวเพิ่นว่าไปอีกเด้ อันนี้ก็แล้วแต่บุญวาสนาเนาะผู้ใด มักตัวใดก็จัดเอาตัวนั้น381ตัดเลนสองตัวก็คือ38 31 81เด้อพี่น้องเด้อ
กลับพร้อมบ่
กลับนำแน่แม่นล่ะเนาะ
จ้ะ
ก็อย่าให้เจ๊ตู่อ่านท้อมันสิปีนเผา มันแฮงมักอ่านปีนเผาของเขาเจ้าอยู่
เออ อ่า
อ่านยามใดปีนเผายามนั้น
เอาตัวเลขให้ FC เพิ่นเบิ่งแหน่บาดนี้
ปูเพิ่นสิให้จักงวดครับปูลูกปู
โอ้ยเพิ่นให้มาเรื่อยๆเพิ่นบ่ได้บอกว่าให้จักงวด
ให้ตลอด
เพิ่นสิให้มาเรื่อยๆแต่พี่น้องก็ต้องเข้าใจว่า คันให้ข่อยเว้าข่อยก็ว่าของบ่มีหักเนาะแม่รัดเนาะ
จ้า
ที่ผ่านมานี่บ่มีพลาด
มันก็มีพลาดอยู่แต่ว่าก็บ่ได้พลาดดูแหมพ่อศิลป์
ครับ จักงวดแล้วจักงวดแล้วครับ
ถ้าจะตั้งแต่ข่อยตามนี่คืองวดนี้เป็นงวดที่ห้า ที่ข่อยตามเพิ่
ครับ
หางวดหลุดงวดหนึงสิบ่
นเพราะว่า งวดที่หกนี่ข่อยบ่ได้ตาม
โอ้
งวดที่หกนี่บ่รู้ว่าเข้าบ่เข้าแต่ข่อยบ่ได้ตาม เพราะว่าเพิ่นย้ายวัดกะทันหันแต่
ย้ายดูบ่เพิ่นแม่นหลายเพิ่นเลยได้ย้ายวัดบ่
แม่นเพราะว่าไปอยู่วัดใดนี่ผู้ใดที่ว่าไปปฏิบัติปัฏฐากอยู่นั่นเพิ่นเขาเจ้าสิได้ผู้ละแสนสองแสนผู้ละ
โอ้
ล้านก็มี
ไกลจากนอกบ่เก้คือว่าเป็นตะมันแท้
เอาตั้งแต่กี้เพิ่นอยู่ใกล้ๆข่อยนั่นน่ะเพิ่นอยู่เสลภูมิใกล้ๆข่อยนั่นน่ะ
เจ้าก็ได้ไปเห็นไปทายเพิ่นอยู่
ครับ
ข่อยไปทายเพิ่นรอบแรกเพิ่นถามข่อยว่าแม่นเบิกทรัพย์บ่
อืม
ถ้าเว้าตามข่อยเว้าตามความจริงเด้อเพิ่นทักข่อยนี่แม่นเบิกทรัพย์นาคีบ่เพิ่นว่า
จ้า
ข่อยก็เลยว่าบ่จ้าอันนี้เจ๊ตู่พารวยข่อยเลยคิดว่าคันเพิ่นถามเบิกทรัพย์นี่เพิ่นต้องเกี่ยวกับพวกหมู่นี้
อืม
ข่อยก็เลยว่าเอ้า อาจารย์บ่มีแนวมาฝากมาต้อนบ่ คันว่าฮู้จักเบิกทรัพย์ต้องมีนะก็เลยเว้าหยอกเพิ่นจังซี่น่ะ โอ้ยเจ๊ตู่ก็ซะแม่นมาพ้อซ่าเนาะว่าซั่นว่าเข้ามาทุกงวด ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยแถวนี้เขาถืกคักถืกแหน่เขาถืกหลายพร้อมว่าซั่นว่า
โอ้อยากเห็นแล้วเจ๊ตูเอามาเบิ่งเอามาเบิ่ง
อยากเห็นแล้วบ่อยากเห็นแล้ว
เห็นเลขแล้วบาด
ครับอยากเห็นแล้ว
มาลงพิมพ์แล้วล่ะแม่นบ่ลงพิมพ์
พิมพ์แล้วแล้ว
แล้วแล้วครับแล้วแล้วแล้ว
เอามา
โอ้ย
อันนี้เพิ่นกลับให้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นกลับให้พร้อมเด้อ
ว่าแต่มันแต่บัดนี้
เพิ่นกลับให้พร้อม
มันหน่อยตัว
อันนี้เพิ่นกลับให้พร้อมเด้อมันบ่แม่นเลขหลายตัวเด้อนี่เด้อ
เพิ่นย้าน FC ซื้อโพด
อาจารย์ไร้นามเด้อพี่น้องเด้ออาจารย์ไร้นาม ลงพิมพ์คือดีแต่กลับให้พร้อมอย่างดี
อืม
มันแข็งเด้
แขนชะงอเลยเนาะ
สามตัวเม็ดเดียวไปเจ๊ตัว
สามตัวเม็ดเดียว
ตัวไหนครับ
381
หมุนเลยเป็นบ่บัดนี้
หมุนเลยค่ะหมุนเลย
เพิ่นให้ถืกมาจากงวดแล้วก็ ครับผม
ตั้งแต่เจตู่ไปตามนี่เนาะ แต่เจตู่ไปตามนี่งวดที่หกบ่ได้ตามบ่รู้ว่าเขาบ่เขาแต่ว่าไปตามมานี่งวดที่ห้า
ครับ
จ้าเพราะว่างวดที่บ่ได้ไปตามนี่คือเพิ่นย้ายวัด
อืม
ก็เลยบอกว่า โทรหาเพิ่นน่ะอาจารย์สิเข้าไปหาเด้ฮะ
เฮ็ดตรงๆนะเจ๊ เลขเฮ็ดตรงๆนะ
ถูก ถูกจนได้ย้ายวัดตัวนี้
อืม
ถูกจนได้ย้ายวัดจนได้ไปแบบบ่ได้สั่งผู้ใดเลยล่ะไป
ครับ
พอไร้นาม
ในกลางคืนเลยก็มี ย้ายกะทันหัน แต่ว่าสายบุญนี่เขาเจ้าเหมารถทัวร์รถบัส
ครับ
ที่จริงเพิ่นให้สามตัว
พุ่นดิ
ตรงๆแม่นบ่น่ะ
ให้ซ้ำนี่ แต่ว่าอันนี้เฮาเอามาคั่วออก
เอานี่มาแจกแจงออกซื่อๆ
คั่วออกมา
ครับป๊าด
คั่วออกมาให้ FC ซื่อๆย้าน FC เขาเจ้า
เพิ่นกลับให้พร้อมนะอันลงพิมพ์เพิ่นพิมพ์กลับเลย
ลงพิมพ์กับสลัด
8338
มันเลยเบิ่งคือหลายซื่อ
ลงพิมพ์กับสลัดก็เลยคั่วให้
3113 8118
อ่า
ครัวให้เป็นที่เรียบร้อย เอ้า พี่น้องเห็นกันหมดสุผู้สุคนไปจ้า
จ้า เห็นอยู่จ้าเห็นแล้ว
เออ เอาโอเคเนาะ
โอเค
ขอบคุณเจ๊ตูคร
ดู
ขอบคุณค่
ับขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ะขอบคุณ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ